สวัสดีครับพบกับผมครับช่างนงเก่าๆคนเดิมครับมื้อนี้มาเบิ่งนะครับอเวนซ่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ หลังจากที่ overhaul เครื่องนะครับ สำหรับคันนี้เขาได้ตรวจสอบแล้วนะครับ ปัญหานะครับเกิดที่เครื่องยนต์นะครับ สมมุติว่านะครับ วิธีการที่ทดสอบของเขานะครับ ถ้าเกิดนะครับ รถ ยังสตาร์ทบ่ได้เขาเทียบแบบใดนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ ว่าอุปกรณ์นะครับ เฮ็ดงานบอนะครับ เบื้องต้นนะครับเขาก็ถอดเซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงนะครับสำหรับ นี่นะครับ ถอดเซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราสิทดสอบนะครับ โดยบ่สตาร์ทเครื่องนะครับเราต้องการฟังเสียงว่านะครับ อุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เฮ็ดงานบ่นะครับ เกี่ยวกับระบบไฟบ่นะครับ ขั้นตอนการนะครับ ขั้นตอนการตรวจสอบนะครับ เราก็สิเริ่มจากนะครับ การวัดไฟนะครับ กระแสไฟนะครับไออุปกรณ์ต่างๆครับเดี๋ยวผมขอถอดนี่แป๊บนึงนะครับ เบื้องต้นนะครับ ในการตรวจสอบนะครับ เราก็จะเช็คนะครับ ที่ไฟเลี้ยงคอยนะครับ ไฟเลี้ยงคอยนะครับ หลักที่หนึ่งนะครับ มีไฟมานะครับ มีไฟมานะครับ โอเคนะครับ ไฟมาเลี้ยงคอยนะครับ ก็คือตรวจสอบนะครับ ไฟเลี้ยง กล่อง ECU นะครับ ก็คือ ตัวเวทกัมนะครับ ตัวเวทกัม เขาเรียกว่าตัวกระป๋องดักกลิ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ดักไอน้ำมันนะครับ กลับมารีไซเคิลใหม่นะครับโอเคนะครับ มีไฟมานะครับ ตอนนี้ไฟครบนะครับ เราจะตรวจสอบนะครับ ว่าเซ็นเซอร์ใช้งานได้หรือบ่นะครับ เราก็ดึงคอยมาตัวหนึ่งครับ คอยออกนะครับ ใส่หัวเทียมเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เริ่มที่ไปทั้งผลค่อยเรียนไฟออก วิธีการทำนะครับ ว่าเราอยากตรวจสอบว่า เซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงใช้งานได้บ่นะครับเราทำการเคาะครับ ไปคุณจะไป เห็นไหมครับ ครับไฟออกนะครับ ไฟหัวเทียมจะออกนะครับ เสียงหัวฉีดจะยกนะครับ โอเคนะครับ นี่คือนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้นะครับ โดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าบางเทื่อสตาร์ทเครื่องนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้บ่ได้ยินเสียงนะครับเราสิมาวัดเบิ่งสัญญาณยกของหัวฉีดนะครับ ง่ายๆนะครับ การ test หัวฉีดนะครับสำหรับเครื่องเบนซินนะครับ ใช้หลอดไฟนะครับ test แรม12 โวลต์นะครับใส่หลอดขนาดน้อยนะครับ วัดต่ำๆนะครับ จิ้มลงไปนะครับ ที่ ขั้วนะครับขั้วชาร์จนะครับ ซึ่งบ่แม่น ขั้วที่เป็นไฟกุญแจนะครับ เห็นไหมครับ เห็นแสงไฟไหมครับ แสงไฟนะครับกระพริบนิดๆนั่นคือนะครับ นั่นคือ หัวฉีดเขายกนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ สาเหตุเกิดจากนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ไม่เกี่ยวกับระบบไฟนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ